ทุกคนไปรู้จักกับรถกระบะที่เป็นที่นิยมตลอดกาลในประเทศไทยและทั่วโลก กับ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก รุ่นล่าสุดที่มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่แข็งแกร่ง ทันสมัยพร้อมสมรรถนะที่ทรงพลังและความสะดวกสบายภายในที่มากกว่าที่เคยมีมาในรุ่นก่อน เริ่มจากภายนอกของ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ได้ปรับโฉมใหม่ทั้งหมดโดยยังคงเอกลักษณ์ความบึกบึนแต่เพิ่มความโฉบเฉี่ยวทันสมัย กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่พร้อมเส้นสายที่เฉียบคมไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์ดีไซน์เรียวเฉียบ ช่วยให้การส่องสว่างในเวลากลางคืนชัดเจนยิ่งขึ้น รวมถึงไฟ Daytime Running Light ที่ออกแบบใหม่ให้ดูดุดันและสปอร์ตมากยิ่งขึ้น กันชนหน้าและด้านข้างมีการปรับแต่งให้ดูแข็งแรงขึ้น ชุดล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่ที่ดูเท่และทันสมัยมากขึ้น เหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองและลุยในเส้นทางออฟโรด ด้านท้ายรถไฟท้ายแบบเลดรูปทรงใหม่ที่ให้ความรู้สึกโมเดิร์น และฝาท้ายยังมาพร้อมโช้คช่วยผ่อนแรง เพิ่มความสะดวกในการเปิดปิดกระบะท้าย มาดูกันที่ภายในห้องโดยสาร Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก กันบ้างการออกแบบภายในได้รับการยกระดับให้ดูหรูหราและสะดวกสบายยิ่งขึ้น แผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูพรีเมียม พร้อมจอสัมผัสขนาดใหญ่ถึง สิบ นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบ Infotainment ลื่นไหลตอบสนองการใช้งานได้เป็นอย่างดี เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้แบบใหม่ที่นุ่มสบาย ปรับไฟฟ้าสำหรับผู้ขับเพิ่มความสะดวกในทุกการเดินทาง ที่วางแขนช่องเก็บของต่างๆ ก็จัดวางมาอย่างลงตัวเพิ่มพื้นที่เก็บของและความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารทั้งแถวหน้าและหลัง ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวาพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ระบบความปลอดภัยใน Hilux Revo สองพันยี่สิบหก ก็จัดเต็มเช่นกันไม่ว่าจะเป็น Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่มาพร้อมระบบเตือนการชนด้านหน้าแบบพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยประคองระบบอ่านป้ายจราจรและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้การถอยจอดและขับขี่ในพื้นที่แคบสะดวกยิ่งขึ้น สำหรับขุมพลัง Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตร พละกำลัง สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้เปลี่ยนเกียร์ได้ราบรื่นและตอบสนองไวขึ้น มีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้งแบบ Eco Normal และ Power เหมาะกับการใช้งานในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะวิ่งในเมืองหรือบรรทุกหนักบนทางลาดชันก็ไม่มีปัญหา ช่วงล่างด้านหน้ามีการปรับปรุงให้เกาะถนนมากยิ่งขึ้น ด้วยระบบกันสะเทือนแบบอิสระปีกนกคู่ พร้อมคอยล์สปริงส่วนด้านหลังยังคงใช้แหนบซ้อนเพื่อรองรับการบรรทุกหนักได้ดี ขับขี่นุ่มนวลขึ้นแม้บนเส้นทางขรุขระ อัตราการประหยัดน้ำมันโดยเฉลี่ยของรุ่นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่และสภาพถนนเรียกได้ว่าให้ทั้งความแรงและประหยัดในเวลาเดียวกัน ราคาจำหน่ายของ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานแบบ Single Cab และขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่น Double Cab ขับเคลื่อน สี่ ล้อตัวท็อปพร้อมอุปกรณ์ครบครัน ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีความปลอดภัยและสมรรถนะถือว่าคุ้มค่าและตอบโจทย์ทั้งผู้ใช้ในเชิงพาณิชย์และใช้ส่วนตัว Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก ยังคงพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นรถกระบะที่ตอบสนองทุกการใช้งานได้ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นความทนทานความประหยัดหรือความทันสมัยก็รวมอยู่ในคันเดียวและยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของผู้ที่มองหารถกระบะคุณภาพในปี สองพันยี่สิบหก อย่างแน่นอน